สามนาทีกับ doctorwe.com สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนักลงทุน พบกับรายการ สาม นาทีกับ doctorwe.com ได้ทุกวันหลังเวลา สองทุ่ม ก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์ วิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต ได้เปิดโครงการกลยุทธ์การบริหารเงินลงทุนให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุด รุ่นที่สอง หลักสูตรนี้เหมาะมากกับเพื่อนๆที่เป็นนักลงทุน และต้องการให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุด โดยเราจะเรียนกันทุกวันเสาร์ เริ่มวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ สนใจติดต่อได้ที่คุณก้อย ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้าพัน วิทยากรท่านแรกที่จะขอนำเสนอวันนี้ก็คือ ดอกเตอร์สมชาย ภคภาสวิวัฒน์ นักวิชาการและนักเศรษฐกิจมหภาคและการเมือง อาจารย์จะมาคุยให้เราฟังเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจของบ้านเราในอนาคต ต่อมาคือคุณสุกิจ อุดมศิริกุล ซึ่งท่านเป็นกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งจำกัดมหาชน คุณสุกิจจะมาช่วยนำในการทำเวิร์กช็อปให้กับผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกคน ซึ่งเกี่ยวกับการจัดพอร์ตการลงทุน การลงการวางแผนการลงทุนอย่างไรให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุด อีกท่านหนึ่งที่จะมาสอนเกี่ยวกับการลงทุน ท่านผู้นี้เป็นนักลงทุนรุ่นใหม่ไฟแรง หนุ่มหล่อ และที่สำคัญมีความสามารถสูง เป็นผู้แต่งหนังสือขายดีเรื่องดีที่สุดในจุดที่ยืน คุณภาววิทย์ กลิ่นประทุม ไปฟังคุณภาวิทย์เล่ากันถึงประสบการณ์ในชีวิตและความสำเร็จในการลงทุน วันนี้เราจะไปฟังคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ วาย แอล จี ซึ่งคุณฐิภาจะมาคุยให้เราฟังในเรื่องของการลงทุนในทองคำไม่มีไม่ได้ ซึ่งได้บรรยายในการอบรมโครงการ CSI รุ่นที่ หนึ่ง เชิญฟังได้เลยครับ
ในตัวสไลด์ที่เตรียมมาให้วันนี้ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นส่วนแรกครึ่งแรกก็จะเป็นในเรื่องของพื้นฐานของทองคำทั่วไปว่าเอ่อทองคำมีความสำคัญยังไงนะคะ แล้วก็อะไรที่ที่เป็นปัจจัยที่ส่งผลกับการขึ้นลงของราคาทองคำบ้างนะคะ แล้วก็ในส่วนที่สองเนี่ยคราวนี้เราก็จะเจาะลึก ซึ่งส่วนที่เจาะลึกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องในการลงทุนใน Gold Future หรือว่าสัญญาซื้อขายทองคำล่วงหน้านะคะ ก็คือก็จะมีสองส่วนเท่านี้นะคะสำหรับการบรรยายในวันนี้ค่ะ ค่ะ ก็งั้นก็เริ่มเลยนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นพื้นฐานทั่วไปค่ะว่าคุณสมบัติของทองคำมีอะไรบ้าง ก็คือโดยรวมก็ก็ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็คืออันนี้ก็เป็นในในหลักเชิงวิทยาศาสตร์อันนี้ขอข้ามไปแล้วกันนะคะ ในส่วนที่สองเนี่ยค่ะก็จะเป็นในเรื่องของว่าตัวทองคำเองที่มานะคะ คุณสมบัติของตัวทองคำเอง แล้วก็แต่ละประเทศเนี่ย ใช้ใช้ทองคำหน่วยที่แตกต่างกันออกไปเหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างบ้านเราบ้านเราเนี่ยค่ะก็คือว่าเราใช้ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า ใช่ไหมคะก็คือใช้เป็นบาท หลายท่านก็จะสงสัยบางทีหิ้วทองบาทไปพอไปต่างประเทศเนี่ยก็คือก็จะใช้ไม่ได้จริงๆแล้วทองคำถ้าเป็นมาตรฐานสากลทั่วโลกเนี่ยเขาจะใช้กันเป็น troy ounce นะคะหรือว่าตัวที่ลงทุนกันเยอะๆก็จะเป็นทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคะแต่ในบ้านเราเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็จะมีการปรับลดลงมาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหกจุดห้า แต่อย่างสมมติว่าถ้าบางท่านที่ โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้หญิงชอบซื้อจิวเวลรี่ใช่ไหมคะอย่างจะเป็นพวกแหวนต่างหูหรืออะไรเงี้ยค่ะเราก็จะใช้ก็จะเรียกว่าเป็น สิบแปด เค อย่างเงี้ยค่ะก็คือว่าหน่วยของของแต่ละอันก็แตกต่างกันออกไปก็คือแล้วแต่ว่าใช้เพื่อจุดประสงค์อะไรแต่อย่างสมมติว่าถ้าเป็นในแง่ของอุตสาหกรรมเองนะคะอย่างพวกทันตกรรมพวกเนี้ยก็จะใช้ทองที่บริสุทธิ์ขึ้นไปอีกก็จะเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้า เขาก็จะเรียกว่า เก้าสิบห้า ตัวอย่างเงี้ยค่ะก็คือว่าราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกแต่ว่าถ้าในแง่ของผู้ผลิตเองหรือว่าในแง่ของพวกการลงทุนเองก็จะใช้ถ้าทั่วโลกก็จะใช้ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แต่เฉพาะบ้านเราที่จะเป็น เก้าสิบหกจุดห้า ค่ะ นะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นสัดส่วนที่ที่เทียบให้ดูนะคะว่าว่าว่าแต่ละอันก็คือมีวิธีการคำนวณออกมาเป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะอันนี้ก็เราก็มีการเทียบให้ดูนะคะว่าแต่ละประเทศเนี่ยค่ะคือใช้ทองเป็นแบบไหนบ้างอย่างที่อังกฤษเนี่ยจะใช้แค่ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เองหรือว่าหรือว่า เก้า เค บางบางท่านอาจจะสงสัยว่าเออทำไมอย่างเราเคยเห็นทองอย่างของพวก Gold Master Prima Gold ใช่ไหมคะพวกนั้นจะไม่ค่อยฝังเพชรเพราะว่าตัวทองเนี่ยถ้ายิ่งเปอร์เซ็นต์สูงจะยิ่งความอ่อนจะยิ่งมากดังนั้นพอเวลาที่เราฝังเพชรฝังพลอยเข้าไปก็คือจะไม่สามารถอุ้มตัว ตัวเพชรตัวพลอยนั้นได้ดังนั้นเองก็คือว่าปริมาณอย่างสมมติพอเราจะทำเป็นทองที่ เป็นพวกเครื่องประดับเนี่ยค่ะปริมาณความบริสุทธิ์ของทองก็จะต้องปรับลดลงยิ่งน้อยเท่าไหร่ความแข็งก็ก็จะยิ่งมากขึ้นนะคะ ค่ะอันนี้ก็ อย่างของบ้านเราก็ประมาณ ยี่สิบสามจุดหนึ่งหก เนี่ยค่ะก็ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เป็นคุณสมบัติของทองคำนะคะ ทองคำเองเนี่ยค่ะก็คือว่าจะมีใช้ในหลายอุตสาหกรรมมากก็คืออย่างตอนเดี๋ยวต่อไปเราจะมีแยกให้ดูนะคะว่าคนฝั่งที่เป็น demand ของทองคำในในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้เราเราแบ่งเป็นกี่ส่วนบ้างแต่ว่าอย่างตัวทองคำเองถ้าใช้ในแง่ของการผลิตเองนะคะก็จะมีอย่างพวกในอุตสาหกรรมจิวเวลรี่เองก็ตามหรือว่าอย่างพวกตามร้านทอง นะคะแล้วก็พวกทันตกรรมค่ะโทรมโทรคมนาคมแล้วก็อย่างถ้าเป็นในภาคการเงินเองก็จะเป็นอย่างพวกการคลังอย่างแบงก์ชาติบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะก็ถือทองคำอยู่ประมาณเกือบสองร้อยตันอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าอย่างสหรัฐอเมริกาเองก็มีทองคำถืออยู่ประมาณ หกพัน กว่าตันก็จะแต่ละประเทศเองก็จะมีทองคำเรียกว่าเป็นทุนสำรองอะนะคะก็คือว่าเป็นการกระจายออกมาอาจบางบางที่อาจจะถือเป็น ยู เอส ดอลลาร์บางที่อาจจะถือเป็นยูโรบางที่เป็นก็จะเป็นตัวทองคำเข้ามานะคะ อันนี้คือความแตกต่างระหว่างทองคำ ต่างประเทศนะคะทองคำโลกแล้วก็ทองคำบ้านเราถ้าทองคำโลกเนี่ยความบริสุทธิ์จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ส่วนทองไทยเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะส่วนทองโลกเนี่ยก็จะมาจากราคาทองโลกในท่านในที่นี้ค่ะไม่ทราบมีท่านไหนลงทุนในทองคำบ้างหรือเปล่าคะขอยกมือนิดนึงได้ไหมคะ มีหนึ่งท่านใช่ไหมคะสองท่านแล้วเวลาลงทุนนี่ลงทุนเป็นแบบไหนคะเป็นเป็น Gold Spot หรือว่าเป็นเอ่อ เป็น Gold Future ไม่ไม่ทราบเป็นแบบไหนพอจะแชร์ได้ไหมคะเป็นทองคำแท่งใช่ไหมคะแต่ทองคำแท่งนี่เวลาท่านซื้อนี่ก็คือซื้อตามราคาสมาคมหรือว่าซื้อตามราคาทองคำโลกคะ อ๋อราคา วาย แอล จี งั้นก็เป็นราคาก็คืออย่างตัวถ้าเป็นทองคำแท่งเองอะค่ะราคาจะมีสองส่วนด้วยเหมือนกันนะคะก็จะมีส่วนหนึ่งเนี่ยที่มาจากราคาสมาคมก็คือทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะทำไมถึงทำไมถึงต้องเป็นราคาสมาคมอันนี้ขอแชร์นิดนึงบางทีไปอ่านในพันทิปอ่านอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีคอมเมนต์ว่าทำไมราคาทองโลกขึ้นแล้วสมาคมไม่ปรับสมาคมกักราคาก็เคยได้ยินกันบ้างไหมคะเนี่ยคือจริงๆแล้วก็คือว่า ด้วยความที่ร้านทองมีทั้งหมดประมาณ แปดพัน กว่าร้าน ทั่ว ทั่วประเทศไทยอะนะคะ เซเว่น อีเลฟเว่น เอ่อมีประมาณ หกพัน กว่าสาขาแต่ร้านทองเนี่ยเยอะกว่านะคะก็คือดังนั้นเองเนี่ยก็คือจะมีทั้งตามชายแดนเองมีทั้งในเมืองเองทางกระทรวงพาณิชย์ก็เลยต้องการที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของความเหลื่อมล้ำของราคาเพราะราคาแต่ละที่จะไม่เท่ากันนะคะเขาก็เลยขอให้สมาคมทองคำเป็นคนกำหนดราคากลางขึ้นมาเพื่อให้ร้านทองแต่ละร้านนะคะขายทองที่ที่ราคาเท่ากันนะคะก็เลยดังทำให้แต่ว่าพอไปดูที่ราคาทองโลกเนี่ยราคาทองโลกเขาจะขยับเป็นวินาทีเลยเหมือนเหมือนราคาเอ่อ เอฟ เอ็กซ์ อย่างเงี้ยค่ะเหมือนราคาตลาดหุ้นเองที่ขยับตลอดระยะเวลานะคะดังนั้นเองพอตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยสมาคมเขาก็จะมาดูราคากลางคือเมื่อก่อนราคาจะไม่เหวี่ยงมากขนาดนี้วันหนึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไม่ถึงดังนั้นพอช่วงเช้าก็จะประกาศราคาหนึ่งครั้งคือดูราคาตรงกลางว่าวันนี้น่าจะรับซื้อแล้วก็ขายออกที่ราคาเท่าไหร่ก็จะกำหนดเท่านั้นไปแล้วก็ช่วงบ่ายถ้าขยับมากหน่อยก็ขยับอีกรอบนึงแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาราคาทองโลกผันผวนมากบางวันจะเห็นว่าราคาสมาคมขยับถึงประมาณสิบห้าครั้งได้นะคะคือเขาก็จะพยายามเปลี่ยนให้น้อยที่สุดเพราะว่าถ้ายิ่งเปลี่ยนมากผู้ประกอบการก็จะบางทีจะเปลี่ยนราคาไม่ทันเนี่ยค่ะอันนี้คือตัวราคาทอง เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ที่ประกาศโดยสมาคม แต่พอเป็นราคา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ยราคาก็จะไม่ได้ควบคุมโดยสมาคมทองคำดังนั้นเองผู้ให้บริการหลาย ๆ ที่รวมทั้ง วาย แอล จี ด้วยนะคะ ก็คือว่าก็จะเป็นการ quote ราคาจากราคาทองโลก ซึ่งบางทีเราก็จะอิงจาก Bloomberg เองก็ตาม Reuters เองก็ตามนะคะ หรือว่าบางท่านถ้าไม่มี Bloomberg Reuters ก็สามารถเข้าไปดูในพวก ซี เอ็น บี ซี อะไรพวกนี้ก็จะมีราคาที่ขยับให้ดูตลอดได้นะคะ อันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่างทองราคาของ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แล้วก็ เก้าสิบหกจุดห้า ส่วนสภาพคล่องเนี่ยค่ะ ถ้าเป็น เก้าสิบหกจุดห้า ก็จะสภาพคล่องก็จะอยู่ในประเทศ แล้วก็คือขึ้นอยู่กับแบรนด์ว่าแบรนด์ไหนแบรนด์ไหนดังใช่ไหมคะ เพราะปกติแล้วถ้าซื้อแบรนด์ดังๆไปขายข้ามร้านก็สามารถขายได้ แต่ว่าถ้าซื้อร้านเล็กๆก็อาจจะไปขายยากนิดนึง แต่พอเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ยค่ะ ก็จะมีแบรนด์มียี่ห้อที่ได้มาตรฐานขึ้นมาอีกเหมือนอย่างถ้าคุณผู้หญิงซื้อเพชรก็จะมี จี ไอ เอ มาตรฐาน จี ไอ เอ ใช่ไหมคะ เอช อาร์ ดี ส่วนทองคำเนี่ยก็จะมีมาตรฐานเหมือนกันเรียกว่า แอล บี เอ็ม เอ ก็จะเป็นมาตรฐาน ทองคำโลกของที่อังกฤษนะคะ ก็คือว่าในสมาคมเนี่ยเขาก็จะกำหนดออกมาว่าทองที่ได้มาตรฐานทั่วโลกนะคะ ตอนนี้มีประมาณสัก ยี่สิบ กว่า สามสิบ ยี่ห้อที่ได้มาตรฐานอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออย่างสมมติว่าถ้าเราจะซื้อทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เราก็ต้องไปดูแล้วว่ามันเป็นหนึ่งในแบรนด์ของ แอล บี เอ็ม เอ หรือเปล่า ซึ่งถ้าใช่เนี่ยบางทีที่เราเอาไปขายต่างประเทศหรือที่ไหนก็คือถือว่าเป็น well accept ก็คือราคาก็จะเป็นที่ยอมรับก็คือสามารถซื้อขายกันได้ตามราคารอยเตอร์ได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์ที่ต่ำกว่า แอล บี เอ็ม เอ การซื้อขายราคาก็จะถูกลดปริมาณลงไปอีกบางทีสมมติเราซื้อทองคำในประเทศของเราเนี่ยค่ะผลิตยี่ห้อในประเทศแต่เป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า พอเราหิ้วไปขายต่างประเทศ ราคาเราก็จะได้ได้อีกราคาหนึ่งเพราะว่าไม่ได้การันตีในเรื่องของความบริสุทธิ์ว่าได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ค่ะ ค่ะ อย่างในการผลิตทองหนึ่งแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ยใช้เวลาประมาณ สอง วันนะคะ ก็คือจะมีขั้นตอนประมาณเกือบ ยี่สิบ ขั้นตอนในการผลิต คือตัว แอล บี เอ็ม เอ เนี่ยค่ะเขาจะเข้ามาดูว่าโรงงานที่ผลิตในทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ยได้มาตรฐานในแต่ละขั้นตอนหรือเปล่า เพราะว่าทองบางทีก็จะไหลเข้าไปอยู่ในน้ำบ้างนะคะ ก็คือจะมี process ในการที่พอเขาย่อยมาแล้วก็เอาไปผสมก็จะผ่านขั้นตอนกระบวนการต่างๆนะคะ ก็คือตัว แอล บี เอ็ม เอ เนี่ยค่ะสมาพันธ์เนี่ยก็จะเข้ามาเช็คว่าโรงงานแต่ละอันที่เวลาผลิตแล้วได้จะสามารถทำให้ทองสุดท้ายสกัดออกมาถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ไหม เพราะว่าบางแบรนด์ออกมาก็จะได้แค่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ด คือตัวคุณภาพอาจจะสูงไม่ถึงตามที่กำหนดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความผันผวน ถ้าเป็นทองโลกก็ความผันผวนของราคาก็จะสูงมาก อย่างวันช่วงสงกรานต์ใช่ไหมคะ ถ้าท่านที่ลงทุนวันสงกรานต์วันเดียวลงมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทองโลก แต่บ้านเราอาจจะปรับลงมาแค่ สิบ กว่าครั้งก็อาจจะไม่มากนัก ถ้าเทียบกับราคาทองโลกค่ะ แล้วก็ส่วนต่างบ้านเราเนี่ยกำหนด เอ่อแน่นอนเลยอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท แต่ของทองโลกนี่ก็ไม่ได้กำหนดแน่นอนค่ะ ก็ขึ้นลงตาม demand supply ค่ะ
เติมเติม